สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ผมก็มาอยู่กับผมไปแล้วนะครับ IT GARK-GARK นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะ ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาส่งภาพหน้าจอจาก iPad หรือว่า iPhone เนี่ยขึ้นมาที่คอมพิวเตอร์หรือว่า Windows ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ไร้สายด้วยนะ ไม่ต้องใช้สายไม่ต้องเชื่อมต่อกับสายเลยนะครับ วิธีการเนี่ยง่ายมากๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยให้เป็นตัวเดียวกันกับที่ iPad ของเราใช้อยู่ อย่างเช่นผมใช้ตัวเนี้ยนะครับ Wi-Fi ชื่อว่า Toto ห้าจี เนี่ย ผมก็ใช้ทั้ง iPad แล้วก็ทั้งโน้ตบุ๊กเนี่ยใช้ตัวเดียวกันกับตัวนี้นะครับ ก็คือให้มันอยู่ในวงแลนเดียวกันนั่นเอง ต่อมานะครับให้เราไปดาวน์โหลดนะครับตัวแอปพลิเคชันนะครับ นี่ก็คือเอ่อไม่เชิงแอปสิ เป็นดาวน์โหลดโปรแกรมในใน Windows อย่างเดียวนะ ตัว iPad iPhone ของเราเนี่ยไม่ต้องลงโปรแกรมใดๆเลยนะครับ มาที่ Microsoft Store นะครับ มาที่ Microsoft Store นะครับ อันนี้ของผมเป็น Windows สิบเอ็ด นะ เป็น Windows สิบ เนี่ยก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Air นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ AirPlay นะครับ AirPlay Screen ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับตัวนี้นะครับ Air Connect Screen นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวสีดำๆนะครับ โลโก้สีดำๆนะครับ แล้วก็กดนะครับ ติดตั้งไปเลย ตัวนี้เป็นแอปฟรีนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้งานได้ฟรีเลยนะ อ่าหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วให้เราทำการเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา แอปพลิเคชันเนี่ยหน้าตาก็จะง่ายๆเลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่อ่ามันก็จะมีในส่วนของการแชร์นะครับ แชร์ audio แชร์ไฟล์ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะมาแชร์ในส่วนของ Display นะครับ แชร์ในส่วนของ Display ก่อนนะ มากดที่ Start ตรงนี้เลยครับอ่าบางเครื่องเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลงพวก Java อะไรต่างๆเนี่ยเราก็กดให้มันติดตั้งเลยนะครับ แต่ถ้าลงแล้วเนี่ยพอเรากด Start ไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นลักษณะนี้เลย แบบนี้เนี่ยแสดงว่าตัวโปรแกรมของเราเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วนะ เดี๋ยวเรามาที่ iPad นะครับ ทีนี้ iPad หรือว่า iPhone นะครับ ให้เรามาเลือกในส่วนของการสะท้อนหน้าจอของ iPad หรือว่า iPhone ปกติเลยนะครับ ไปที่สะท้อนหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะ หลังจากนั้นเนี่ยพอ iPad เจอแอปตัวนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการกดเชื่อมต่อเลยนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ นี่นะครับ ทีนี้เนี่ยตัวแอปก็จะแสดงนะครับ หรือว่าตัวนี้ก็จะแสดงแล้วนะครับ หน้าจอของ iPad ของเราขึ้นมาแล้วครับ นี่อ่าสมมุติผมเปลี่ยนเป็นแนวนอนนะ แล้วก็ขยายนะครับ มาสังเกตดูนะครับ เนี่ยนะครับ ใครที่นำเสนอนะครับ ต้องการนำเสนอขึ้นสไลด์นะครับ แต่ว่าไม่อยากไปเสียบสาย ไม่อยากไปใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมที่มันยุ่งยากนะครับ เราใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้สายเลยนะ เนี่ยนะครับ สามารถใช้แบบนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ โอเค ก็เหมาะกับการนำเสนอมากๆนะ ลองไปใช้งานกันดูนะครับ